นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น <laughs> นางได้กล่องขนมมานะคะ กล่องเอ่อ เอ่อขนม เค้กเนาะ เป็นกล่องขนมเค้กแล้วนะก็ เอาเอ่อเอากล่องพลาสติกนะ มาเพาะทำการเพาะปลูกค่ะทุกคน ดูต้นกล้านะ คือแบบสุดยอดมาก นางจะส่องให้ดูทางไหนเอ่ย นี่นะคะทุกคนสุดยอดจ้า คืออันนี้ก็จะเป็นอันอันนี้ เอ่อน่าจะขึ้นฉ่ายนะ มันปลูกง่ายอยู่แล้วนะคะ ทุกคนขึ้นฉ่าย อันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดหวานค่ะทุกคน อันนี้คือข้าวโพดหวานนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้นำเสนอ ตัวนี้คือ แตงค่ะ แตงบักแตงหน่อยบ้านเฮาหน่อยไหมคะทุกคน คือนั่นกับวันว่ามันจะบ่เกิดเนาะ ก็เลยลองซื้อมาค่ะทุกคน ก็เลยแบบว่าเอามากล้าใส่ ในอย่างนี้นะ กล้าได้ เอ่อที่จริงแล้วกล้าสองวัน กล้าวันแรกมันก็ยังไม่ขึ้นเนาะ วันที่สองเขากำลังจะก็เริ่มแบบแตกหน่อนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่ เริ่มโผล่มาเห็น พอวันที่สาม อ่า วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย เพราะว่านางกล้าตั้งแต่วัน ศุกร์นะคะ ทุกคน นางกล้าเมล็ดเขาวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือวันที่สี่ของเขานะคะ นี่ นี่ นางกล้าได้สี่วันนะคะ สวยงามจ้า แตงบักบักแตงหน่อยนะคะ ทุกคน อยู่ที่นี่แพงมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดขาว นางกล้าไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ ต้นต้นอยู่ตรงโน้นนะ สูงสูงฝั่งโน้นนะคะ แต่นี่นะจ๊ะ คือแบบ โอ้ยมันอบดีนะคะ ทุกคนห้อง ห้องกระจกหลังบ้านนางนี่นะ มันเป็นแบบว่ามันห้องมันจะอบนะ แต่ว่าต้องเปิดหน้าต่างเอานะ มันจะได้แบบว่า มีอากาศเข้าหน่อยเนาะ แต่ถ้ามันอยู่ในกล่องอย่างนี้นะคะ ทุกคนกล้าติดดีมากเลยนะ ใครยังไม่เคยลองนะคะ ทุกคนไปหาซื้อกล่องขนมที่มันมีเป็นเป็น กล่องอย่างนี้นะคะ ทุกคนเหมือนกล่องไข่ก็ได้นะ กล่องที่เขาใส่ไข่ที่เป็นพลาสติกก็ได้นะคะ ทุกคน แต่นางบ่มีนะตรงนั้น เพราะว่า อ้ายจะบ่นิยมให้ซื้อพวกพลาสติกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนซื้อเวลาซื้อไข่มานั่นก็ต้องหาแพ็กเกจที่มันเป็น กล่องกระดาษนะคะ ทุกคนแต่อันนี้เนี่ยคือนาง แอบไปซื้อมาค่ะทุกคนกล่องขนมเค้ก นี่ทั้งกินเสร็จแล้วก็ไม่ทิ้งกล่องนะคะ ทุกคนก็เอามาทำการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชพืชเลยเนาะเอาละค่ะทุกคนจ้ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาวิธีดีๆมาให้ดูเฉยๆนะคะ ทุกคนคือแบบว่ามันได้ผลสุดยอดมากสามวันสามวันเมล็ดโตเร็วมากเลยนะคะ โตไวมาก มันชอบความอบอ้าวเหมือนบ้านเราเนาะเหมือนอากาศเมืองไทยนะคะ ทุกคน ต้นนู้นก็จะเป็นต้น crab apple นะคะ ทุกคน crab apple นั่นเก็บเม็ดมันมาเก็บลูกมันมาแล้วนั่นก็มาเพาะเอง แล้วก็เกิดนะคะ ทุกคนแต่น่าจะได้สองปีสองจะสองปีแล้วค่ะต้นนั้นจะสองปีแล้วได้แค่นั้นเอง ปีนี้เพิ่งแบบว่าโตเร็วมากเลยนะคะ นี่อันนั้นของปีปีที่แล้วนะคะ ต้นเล็กๆต้นนู้นนะจ๊ะนี่ซูมให้เบิ้งนั่งๆอยู่บนเก้าอี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็น crab apple เหมือนกันด้วยจ้าเนี่ยแต่ว่านางปลูกโดยใช้เมล็ดเขาเหมือนกัน แล้วก็เอาอะไรนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ยค่ะทุกคน งามมาก สูงได้จะประมาณยี่สิบห้าเซนแล้วนะคะ ได้ยี่สิบห้าเซนละอ่าแล้วก็นางเพิ่งปลูกปลายปีที่แล้วนี่เองนะคะ แล้วมันก็เกิดเนาะ ดีใจมากค่ะทุกคน ดีใจมาก ดีใจสุดๆเลย มันเกิด ก็ได้มาหลายต้นเหมือนกันนะ อ่า อีกต้นหนึ่งเกือบ ต้นหนึ่งตาย อีกต้นหนึ่งก็เกือบไม่รอด ก็กำลังฟื้นตัวนะคะ ต้นเด็กๆต้นนั้นนะ พร้อมปลูกพร้อมกันนะคะ ทุกคน กล้าเมล็ดพร้อมกัน นี่ ส่วนอีกอันนึงนะ อันนี้ก็จะเป็น crab apple เหมือนกันจ้ะ กล้าเอ่อปัก อันนี้ด้วยวิธีการปักชำนะคะ ไปไปตัดของอจากต้นใหญ่เข้ามานะคะ ทุกคน ไปตัดจากต้นใหญ่เข้ามา แล้วก็มาปักชำลงดินนะ ติดค่ะทุกคน สุดยอดมาก นี่นางก็เอามาให้ชมนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็น crab apple เหมือนกันนะจ๊ะพันธุ์เดียวกันนะ ที่นางกล้าเนี่ยนะ คือพันธุ์ที่นางชอบกินนะคะ ทุกคนสีเหลืองๆนะ ก็ได้มาหนึ่งที่ได้กล้าได้จากต้นที่เป็นเมล็ดเนี่ย มีทั้งหมดที่เหลือนะคะ ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าต้นนะคะ ทุกคน ห้าต้น ที่เหลือก็คือเหลืออยู่ห้าต้นเองนะคะ อีกต้นหนึ่งตายเนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ไอ้ที่กิ่งนี้ก็เป็นจากพันธุ์เดียวกันนะ แต่โตด้วยการปักชำนะคะ ทุกคน ส่วนที่ต้นสูงๆเนี่ยก็คือแบบ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเป็นลูกเล็กๆ ลูกเล็กกว่าลูกพันธุ์สีเหลืองอีกนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีเหลืองเหมือนกัน แต่ก็จะมี อ่า มันสวยนะคะ ทุกคน มันจะมีสีแดง สีแดงปนหน่อยๆนะ มันจะเป็น เป็นเส้นๆนะ เป็นสีแดงๆ แต่ลูกเล็ก แต่อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้น อันนี้คือดดีใจมากสุดยอด มีต้นเดียว <laughs> ก็จะถนอมเขานะคะ ทุกคน แต่ช่วงนี้นางก็จะออกไปไว้ข้างนอกบ้างให้ไปเขาให้เขาไปแบบว่าต้านลม ไปต้านลมไปทนแดดทนฝนอะไรอย่างนี้เนาะบ้างนะคะ แต่คืนนี้ฝนจะตกหนักอยู่ นางก็เลยเอาเข้าบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่นางก็ใช้วิธีการเอาเชือกผูกด้วยนะ เพื่อจะไม่ให้เขาแบบว่า เอ่อเพราะว่าลมลมที่อังกฤษนี่นะคะ มันแรงค่ะทุกคนมันก็เลยแบบว่ามันจะเอ็นไปเอ็นมาเดี๋ยวมันจะหักเนาะหนูก็พยายามจะทนุถนอมให้ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ทุกคนแต่ก็ให้จะให้เขาแข็งแรงให้ได้มากที่สุดเหมือนกัน เพราะว่า ปีหน้านางก็จะทำปีหน้าก็ยังจะไม่ได้ลงดินนะคะ ทุกคน เพราะว่าปีหน้านางจะทำตรงครัวหลังบ้านตรงนี้เนาะทำ ห้องครัวกับห้อง กินข้าวนะคะ แล้วก็ ปีถัดไปน่าจะได้ทำสวนหน้าบ้านนะ จะเอาลงดินหน้าบ้านนะคะทุกคนจะเอาลง ทำเป็นสวนแบบว่า ต้นไม้ เป็น จะเอาเป็นพวกพวกพืชพวกต้นไม้แบบว่าจาก แบบเขาเรียกอะไรอะเป็นแบบ ไม่ใช่เอาต้นกล้าที่มาจากประเทศอื่นอะไรอย่างนี้นะ ก็คือจะปลูกให้มันเป็นแบบป่าๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน นั่นแหละนั่นก็พูดไปเนาะอ่ะนั่นนั่นก็ต้นตะไคร้จ้า แล้วก็นั่นแหละค่ะทุกคนนางกาบักพริกยังบ่ได้ใหญ่ฮอดใสอยู่จ้าเลยจักสิได้กินบ่เด้อจ้าปีนี้ เดี๋ยวนั้นก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องไป ฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนไปงานปาร์ตี้ วันแต่งงานปาร์ตี้แต่งงานนะคะ ทุกคนลูกสาวแต่งงาน ช่วงนี้ยุ่งมากเขาแต่งอยู่ แต่งอยู่อังกฤษ แต่ว่าไปจัดงานปาร์ตี้อยู่ฝรั่งเศส โอ้ย วีซ่านางก็ต้อง จัดการนางคลิปก่อนนางเล่าไปแล้วนะว่านางไปเฮ็ดวีซ่านะคะ ทุกคน ไปแล้วจ้าทุกคนเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะคะ มาเลาะสวน มาชมสวนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย